ก็จบไปแล้วนะครับกับอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight นะ ใช่ครับคลิปนี้เนี่ยมันปล่อยมาช้ามากนะ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยจบไปแล้วครับ หนึ่ง สัปดาห์เต็ม แต่คลิปนี้เพิ่งจะมา ซึ่งผมขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้หาจังหวะแทรกคลิปนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าข่าวเยอะมากนะ ซึ่งเช่นเดิมครับ ทุกครั้งที่จบอีเวนต์เราจะมารีวิวครับ แต่ละอีเวนต์ของ Roblox กัน ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงความรู้สึกนะ แล้วก็สิ่งที่ผมชื่นชอบครับ และไม่ชื่นชอบกับอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight กันนะครับ ดูซิว่าทุกคนครับจะคิดเหมือนผมไหม หรือจะคิดต่างกันนะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ เช่นเดิม ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับ ยู จี ซี Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ ก่อนที่เราครับจะไปพูดถึงความรู้สึกในอีเวนต์นี้นะ ผมขอเกริ่นก่อนนะว่าอีเวนต์นี้ครับเป็นอีเวนท์ที่จัดเร็วนะกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าตามปกติอะครับทาง Roblox จะจัดอีเวนต์นะครับทุกประมาณ สอง เดือนกว่า แล้วก็จัด หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่อีเวนต์นี้ครับมาไวนะกว่าปกติ คือมันห่างกันประมาณเพียงแค่ไม่ถึง สอง เดือนนะครับ แต่ว่าอีเวนต์เนี่ยก็ปล่อยมาแล้วนะกับอีเวนต์ของ Halloween Spotlight รวมไปถึงอีเวนต์นี้ครับมีการเปลี่ยนนะตัวของฝ่ายสร้างอีเวนต์ด้วยนะครับ กับฝั่งของ Creative Direction หรือฝ่ายสร้างสรรค์ครับ จากเดิมที่ทีมงานฝ่ายนี้ครับจะเป็นทีมของ Twin Atlas ที่มีเกมเด่นอย่างเช่น Driver เปลี่ยนเป็นทีมของ The Gang ครับที่พวกเขาสร้างเกมมากมายครับ เช่น Van World Strongman Simulator แล้วก็ Shrek Swamp Tycoon ที่ปัจจุบันนี้เจ๊งครับปิดไปแล้ว ซึ่งถึงแม้เกมเขาจะมีเกมปิดนะ แต่เกมที่เขาสร้างมาครับอย่าง Van World Strongman Simulator เป็นเกมที่กระแสดีมาก ซึ่งอีเวนต์นี้ครับหลายคนก็คาดหวังนะว่าฝ่ายครีเอทีฟใหม่ครับจะทำเกมได้ดีขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เขาโกหกนะครับ เพราะว่าถ้าคุณดูที่ตัวของเกมครับ มันจะมีเครดิตนะของทีม The Gang อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ Twin Atlas ก็ยังทำหน้าที่นะในการสร้าง map อีเวนต์ครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าอีเวนต์นี้ครับมันดีแค่ไหนครับจากฝีมือของ The Gang นะ โดยตัวของอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight ครับ ต้องขอชื่นชมว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่มีพล็อตอีเวนต์ด้วยนะ จากเดิมที่อีเวนต์ครับหลายอีเวนต์ครับอย่างเช่น The Hunt The Classic The Game อะไรหลายอย่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพล็อตหรือมี story เท่าไหร่นะครับ มักจะจบที่สู้บอส แต่อีเวนต์นี้ครับมันมีพล็อตครับมี story ครับของมันเอง มันอาจจะไม่ใช่พล็อตที่สำคัญมากครับหรือใหญ่โตนะ แต่ผมมองว่าช่วงเกริ่นนำอีเวนต์กับช่วงจบเนี่ยมันเล่าครับออกมาได้ดีนะเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยมันมี story นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบกับตัวของอีเวนต์นี้เลย ข้อหนึ่งคือตัวของ hub ของ map นี้ครับ คือ hub map เนี้ยเป็น hub ที่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยของ The Haunt นะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยครับ มันเป็นป่าครับเสียส่วนใหญ่นะกับอีเวนต์นี้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมถึงเป็นป่าล้วนนะครับในอีเวนต์นี้ ไหนจากการที่ตัวของอีเวนต์นี้เนี่ยคุณต้องเดินไปเก็บตัวของไอเทมฟรีนะครับ ซึ่งไกลมาก มีแก้ puzzle ไอ้แก้ puzzle หรือแก้ปริศนาเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะ แต่ปัญหาคือการเดินครับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งที่มันนานเกินเหตุ ทางมันหาไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันเดินไกลมาก คือคุณต้องใช้เวลาทำครับประมาณ สิบ กว่านาที ในการเก็บของฟรีนะ ไม่นับการเก็บตัวของ rune และ key นะครับ ก่อนหน้านั้นที่โอ้โหใช้เวลานานมาก ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ถึง หนึ่ง ชั่วโมง โอ้โห คือนานจริงกับอีเวนต์นี้นะครับ แต่ว่าการเดินตามหาไอเทมเนี่ย มันชวนน่าเบื่อนะครับพอสมควรเลยใน map นี้นะ แต่ของฟรีต้องชมนะว่าของฟรีรอบนี้ก็ทำออกมาครับดีเหมือนเดิมนะ แล้วก็แจกครับเยอะมากด้วย ใครที่เก็บของตัว key ด้วยเนี่ย โอ้โห คุณได้บานเลยครับ แต่ข้อเสียคืออีเวนต์เนี้ยมันแอบยากนะพอสมควร คล้ายกับตอน The Takeover ครับ มีหลายเกมที่ยากแต่ไม่นาน แล้วก็ง่ายครับและนานเยอะมาก โดยเฉพาะการเก็บ key ถ้าคุณเก็บแค่ rune น่ะ อันเนี้ยชิวๆครับ อีเวนต์เนี้ยสบาย แต่ถ้าคุณเก็บ key ด้วยเนี่ย คุณจะลำบากลำบนกับชีวิตมากครับ เก็บ rune เนี่ยแค่แป๊บเดียวนะ แต่เก็บ key ครับล่อเป็นชั่วโมง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ ตอน Winter Spotlight เนี่ย ถึงแม้คอนเซปต์จะคล้ายกันนะ แต่ Winter ครับผมมองว่าอันนั้นเนี่ยยังไม่นานนะเท่ารอบนี้นะ เหมือนรอบนี้ทางทีมจัดเนี่ยเขาขอเวลาครับขั้นต่ำเกิน สี่สิบ นาทีนะในการทำครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อให้คุณเนี่ยทำแบบไม่พลาดเลยนะ ก็นานครับ คือพลาดด้วยเนี่ยโอ้โหจะคูณเป็นชั่วโมงเลยนะกับอีเวนต์นี้ ซึ่งมันไม่ควรครับเป็นแบบนั้นนะครับกับอีเวนต์ของ Roblox คือ The Takeover เนี่ยก็ว่านานแล้วอีเวนต์นี้ก็ไม่แพ้นะครับกับ Halloween Spotlight ซึ่งหลายคนก็บ่นกันเยอะมากว่าอีเวนต์เนี้ยปัญหาเนี่ยคือ quest ครับมันนานมันยาก ไหนจะ map hub ที่แบบว่ามีควันประกอบฉากทำเกม lag อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันปัญหาหนักแค่ไหนนะครับ แต่คนเล่นมือถืออีเวนต์เนี้ยต่างโอดครับเป็นเสียงเดียวกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันเกี่ยวกันไหมนะ เพราะว่าอีเวนต์นี้ครับจากข้อมูลของ อาร์ บี เอ็กซ์ Event เนี่ยมีคน visit นะต่ำที่สุดครับในบรรดาอีเวนต์ของ Roblox ทั้งหมดเลย น้อยกว่า The Haunt ปีที่แล้วอีกครับ The Haunt ปีที่แล้วเนี่ยยังมีคนเล่นเยอะกว่านะ แต่รอบนี้โอ้โห visit ต่ำเตี้ยเรียดินครับ ซึ่งหลังจากที่ข้อมูลเนี้ยปรากฏมาครับ ทางตัวของ Twitter โรทวีตก็ประกาศนะว่าทางทีม The Gang ครับ ได้ออกจากทีมอีเวนต์แล้วนะครับ หลังจากที่ทำอีเวนต์เนี่ยแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ชัวร์ว่าสาเหตุหลักครับ มาจากที่ตัวของอีเวนต์เนี่ยกระแสไม่ดีหรือเปล่า แต่ผมมองว่าพวกเขาเสียเปรียบนะ เพราะว่า อีเวนต์นี้ครับเป็นอีเวนต์แรกที่พวกเขาทำหนังซ้ำเนี่ยมันจัดเร็วครับกว่าที่คาดไว้ แล้วก็เป็นอีเวนท์ที่ไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่ครับ เมื่อเทียบกับ The Haunt หรือ The Takeover ครับก่อนหน้านี้ที่เป็นอีเวนต์ครับใหญ่กว่านะ มีสเกลกว้างกว่าครับอีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้ครับเป็นเพียงแค่อีเวนต์คั่นเวลาเท่านั้นนะของอีเวนต์ต่อไป ซึ่งก็น่าเสียดายครับกับทีม The Gang นะครับ คืออีเวนต์เนี้ยผมมองว่า The Gang ทำไม่ได้แย่นะ มาตรฐานครับมันดีเลย แต่ว่าปัญหาครับอยู่ที่ map มากกว่าครับที่มันมีบั๊กจุกจิกเยอะมาก แล้วก็คนเล่นมือถือครับต่างไม่สะดวกครับกับการเก็บของฟรีนะในอีเวนต์นี้นะครับ ก็ต้องมาติดตามนะว่าอีเวนต์ต่อไปครับของ Roblox ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสไม่ก็ปีใหม่ครับ จะดีกว่าอีเวนต์นี้ไหมนะ ซึ่งเชื่อว่าอีเวนต์ของคริสต์มาสครับกับปีใหม่เนี่ยน่าจะเป็นอีเวนต์คอนเซปต์ใหม่ครับ ไม่เหมือนกับปีที่แล้ว ต้องรอชมนะว่าจะดีแค่ไหนนะครับ แล้วทุกคนนะครับคิดยังไงกับอีเวนต์อย่าง Halloween Spotlight มาแชร์ได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและขอขอบคุณสมาชิกช่องด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม